สวัสดีครับนักเรียน ครูกฤษณะ จุลจังหรีดครับ ในครั้งที่แล้วนะครับเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องประเภทของงานทัศนศิลป์นะครับ ซึ่งจะมีอยู่สองประเภทนะครับหนึ่งก็คือวิจิตรศิลป์นะครับ และสองก็คือศิลปะประยุกต์นะครับ วิจิตรศิลป์เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ
ประกอบด้วย จิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม วรรณกรรม ดนตรี และนาฏศิลป์
ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของศิลปะประยุกต์นะครับ ศิลปะประยุกต์นะครับหรือว่า Applied Art นะครับหมายถึงงานทัศนศิลป์นะครับที่สร้างสรรค์ขึ้นโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อนะครับแสดงความงามร่วมกับประโยชน์ใช้สอยนะครับ นักเรียนหลักการจำง่ายๆนะครับประยุกต์เราจะนึกถึงคำว่าประยุกต์ใช้นะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นงานทัศนศิลป์ที่นอกจากจะมีความงามแล้ว จะต้องมีเรื่องของประโยชน์ใช้สอยได้ด้วยนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับประเภทของศิลปะประยุกต์นะครับมีอะไรบ้าง ประเภทที่หนึ่งนะครับมัณฑนศิลป์นะครับประเภทที่สองอุตสาหกรรมศิลป์นะครับประเภทที่สามพาณิชยศิลป์ประเภทที่สี่หัตถศิลป์นะครับ จากนี้เรามาดูรายละเอียดของแต่ละประเภทครับ ประเภทที่หนึ่งครับมัณฑนศิลป์ มัณฑนศิลป์เนี่ยหมายถึงนะครับงานทัศนศิลป์ที่นะครับเกี่ยวข้องกับการตกแต่งภายใน แล้วก็ภายนอกอาคารนะครับให้เกิดความสวยงามคำว่าตกแต่งภายนอกและภายในอาคารเนี่ยนะครับก็คือลักษณะของการจัดสรรวัสดุต่างๆนะครับที่จะมาตกแต่งให้ภายในห้องภายในอาคารนะครับมีความสวยงาม หรือการตกแต่งภายนอกทำให้ภูมิทัศน์นั้นดูมีความสวยงามและน่าสนใจนะครับผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานลักษณะนี้เราจะเรียกเขาว่ามัณฑนากร ซึ่งก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งนะครับอาจจะเป็นอาชีพในฝันของหลายๆคน เรามาดูลักษณะของมัณฑนศิลป์ครับ การตกแต่งภายในสังเกตจากภาพนะครับก็คือลักษณะของการเลือกใช้วัสดุนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้นะครับของประดับตกแต่งเพื่อที่จะทำให้นะครับภายในห้องนั้นมีความสวยงาม มีความน่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้ตู้ การใช้ผ้าม่าน การเลือกสีของพื้นนะครับหรือรวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ต่างๆนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการตกแต่งห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องครัว หรือห้องของโรงแรมต่างๆนะครับนี่คือลักษณะของการตกแต่งภายในนะครับ ต่อมาครับจะเป็นการตกแต่งภายนอก การตกแต่งภายนอกเนี่ยก็คือการจัดสรรนะครับ การเลือกใช้วัสดุนะครับเพื่อที่มาจัดวางจัดองค์ประกอบให้ภูมิทัศน์ หรือว่าปรับภูมิทัศน์ภายนอกของอาคารเนี่ยมีความสวยงาม หรือว่าเติมเต็มในส่วนที่ไม่สมบูรณ์นะครับ เช่น การเลือกใช้สนามหญ้า การตกแต่งด้วยต้นไม้นะครับ การใช้น้ำพุนะครับ หรือการใช้เรื่องของหินปูทางเดิน หรือการประดับด้วยโคมไฟหรือตุ๊กตาประดับต่างๆนะครับ เพื่อทำให้สภาพภูมิทัศน์หรือสิ่งแวดล้อมนั้นดูมีความสวยงามแล้วก็ลงตัวนะครับ มาดูประเภทที่สองของศิลปะประยุกต์ครับ ก็คืออุตสาหกรรมศิลป์ คำว่าอุตสาหกรรมนักเรียนมักจะนึกถึงนะครับ เราอาจจะนึกถึงเรื่องของโรงงานนะครับ อุตสาหกรรมคือโรงงาน อุตสาหกรรมคือสินค้า เพราะฉะนั้นนะครับ อุตสาหกรรมศิลป์เนี่ยจึงหมายถึงทัศนศิลป์นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบหรือว่าผลิตสินค้า และผลิตด้วยลักษณะของเครื่องจักรนะครับ ผู้ที่จะสร้างสรรค์งานลักษณะนี้เราจะเรียกว่านักออกแบบนะครับ หรือว่าอาจจะเรียกว่านักออกแบบผลิตภัณฑ์ก็ได้ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะครับของอุตสาหกรรมศิลป์ก็เช่นกล้องถ่ายรูปนะครับ แล้วก็รถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะครับ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ในปัจจุบันนี้นะครับ มากมายที่มีการผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ก็ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมศิลป์ประเภทหนึ่งนะครับ ศิลปะประยุกต์ประเภทต่อมาครับ พาณิชยศิลป์ พาณิชย์คำนี้เราจะนึกถึงธุรกิจ นึกถึงการค้านะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าพาณิชยศิลป์เนี่ยจึงหมายถึงงานทัศนศิลป์นะครับ ที่สร้างขึ้นเพื่อใช้ในเรื่องของธุรกิจ ใช้ในเรื่องของการค้านะครับ เราจะเห็นได้จากโปสเตอร์นะครับ ประชาสัมพันธ์ ป้ายโฆษณานะครับ แล้วก็สื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ เช่นนะครับ แผ่นพับนะครับ ปกหนังสือนะครับ สื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ มากมาย อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ งานพาณิชยศิลป์นะครับ ก็เช่นสื่อสิ่งพิมพ์นะครับ แล้วก็ลักษณะของสื่อโฆษณานะครับ และประเภทสุดท้ายนะครับของศิลปะประยุกต์ก็คือหัตถศิลป์ หัตถะตัวนี้ถ้าตามความหมายก็จะหมายถึงมือนะครับ หัตถศิลป์จึงหมายถึงงานทัศนศิลป์นะครับ ที่เน้นการผลิตด้วยมือเป็นหลักนะครับ สร้างสรรค์เพื่อการใช้สอยนะครับ ตามขนบธรรมเนียมประเพณี ส่วนใหญ่แล้วงานหัตถศิลป์เนี่ยเราจะนึกถึงงานที่ต้องทำด้วยมือนะครับ บางคนจะ เรียกแบบทับศัพท์ง่ายๆว่าเหมือนงาน handmade นะครับ ลักษณะแบบนี้อาจจะเรียกอีกอย่างว่าทัศนศิลป์พื้นบ้านนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า folk art นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างงานหัตถศิลป์นะครับ ก็คือเป็นลักษณะของงานที่ต้องใช้ งานฝีมือหรือว่าลักษณะการผลิตทีละชิ้นนะครับด้วยมือ ซึ่งแตกต่างจากอุตสาหกรรมศิลป์ที่สามารถผลิตได้จำนวนมากด้วยเครื่องจักรนะครับ นี่คือข้อแตกต่าง อันนี้คือลักษณะของงานที่เป็นหัตถศิลป์ สรุปนะครับ จากคราวที่แล้วที่เราเรียนรู้ไปเกี่ยวกับเรื่องจุดประสงค์ของงานทัศนศิลป์อันนี้เป็นการทวนความรู้เดิมให้กับนักเรียนนะครับตั้งแต่คราวที่แล้วที่เราได้เรียนรู้กันไปร่วมกับครั้งนี้จุดประสงค์ของงานทัศนศิลป์จะมีสองประเภทก็คือ หนึ่ง วิจิตรศิลป์ทวนความรู้นะครับวิจิตรศิลป์ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง จิตรกรรม จิตรกรรมคือการวาดภาพระบายสีลงบนพื้นระนาบนับลักษณะสองมิติต่อมาประเภทที่สองครับของวิจิตรศิลป์ก็คือประติมากรรมประติมากรรมคือลักษณะงานสามมิติการปั้นการหล่อการแกะสลักสถาปัตยกรรมครับสถาปัตยกรรมก็คืองานทัศนศิลป์ที่ว่าด้วยเรื่องของสิ่งก่อสร้างการออกแบบหรือว่าสิ่งปลูกสร้างนั่นเองต่อมาจุดประสงค์ของงานทัศนศิลป์นะครับประเภทที่สองที่เราเพิ่งเรียนรู้จบกันไปก็คือศิลปะประยุกต์ประกอบไปด้วย หนึ่ง มัณฑนศิลป์นะครับก็คืองานทัศนศิลป์ที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบตกแต่งภายนอกตกแต่งภายในอุตสาหกรรมศิลป์นะครับงานทัศนศิลป์ที่เน้นเรื่องของการผลิตสินค้าสิ่งของจากเครื่องจักรต่อมาครับพาณิชยศิลป์ก็คืองานทัศนศิลป์ที่สร้างสรรค์ขึ้นโดย มุ่งเน้นในเรื่องของการทำการค้าการทำธุรกิจและสุดท้ายก็คือหัตถศิลป์งานทัศนศิลป์ที่เน้นการผลิตด้วยมือทำงานด้วยมือเป็นหลักนะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาครอบคลุมทั้งหมดของจุดประสงค์ของงานทัศนศิลป์นะครับก็ขอให้นักเรียนทบทวนความรู้นะครับ หลังจากนี้นะครับคุณครูก็จะมีชิ้นงานให้กับนักเรียนนะครับ สำหรับเนื้อหา ก็คือจะให้นักเรียนนะครับระบุประเภทของงานศิลปะประยุกต์ให้ถูกต้องนะครับ มีภาพให้แบบนี้นะครับนักเรียนจะต้องทำการ ดูภาพแล้วก็จากนั้นก็จะทำการคิดแล้วก็วิเคราะห์นะครับว่าในแต่ละภาพนั้นจะจัดเป็นนะครับผลงานศิลปะประยุกต์ประเภทใดบ้างนะครับจะเป็นการฝึกเรื่องของความรู้ความจำและการคิดวิเคราะห์นะครับเพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนนะครับ
จากการเรียนรู้เรื่องศิลปะประยุกต์ ทำให้เราได้ข้อคิดอย่างหนึ่งนะครับว่า ศิลปะนั้นไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเรา ตรงกันข้าม ศิลปะนั้นอยู่รอบๆตัวเรา อยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ อยู่ในสถานที่ที่เราไป อยู่ในสื่อต่างๆที่เราได้พบเห็นในทุกๆวัน จึงกล่าวได้ว่า ศิลปะนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตมนุษย์ครับ เมื่อเรียนรู้เนื้อหาจบแล้ว คุณครูอยากให้นักเรียนลองตอบคำถามต่อไปนี้เพื่อทบทวนความรู้กันครับ ให้นักเรียนวิเคราะห์ว่า ภาพต่อไปนี้เป็นงานศิลปะประยุกต์ประเภทใดและเพราะเหตุใด นักเรียนลองสังเกตดูภาพนะครับ ครูเชื่อว่าทุกคนคงจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคำตอบจะตรงกับที่นักเรียนคิดหรือเปล่า คำตอบนะครับ ภาพนี้เป็นงานศิลปะประยุกต์ประเภทมัณฑนศิลป์ Decorative Art เป็นการออกแบบอาคารสิ่งก่อสร้างที่มีการออกแบบตกแต่งภายนอกอาคารให้มีความสวยงามโดดเด่น จากในภาพนั่นคืออาคาร Walt Disney Concert Hall โดยผู้ที่ออกแบบก็คือ Frank Owen Gehry ผู้ได้ชื่อว่าคือหนึ่งในสถาปนิกชั้นครูของโลก ถือว่าเป็นการออกแบบอาคารที่มีรูปลักษณ์ของสถาปัตยกรรมที่มีความแปลกใหม่และสวยงาม นักเรียนจะสังเกตได้ว่ามีการใช้วัสดุที่มีความมันวาวนะครับในการออกแบบทำให้เกิดการสะท้อนหรือการหักเหของแสงทำให้อาคารนั้นมีความโดดเด่น และลักษณะการออกแบบอาคารนั้นไม่ได้ใช้เป็นโครงสร้างที่เป็นลักษณะทรงเหลี่ยมปกติเหมือนกับตึกหรืออาคารทั่วไปทำให้เป็นผลงานที่มีความโดดเด่น สวยงามและก็แปลกตาภาพต่อไปครับ ลองวิเคราะห์ดูสิครับว่าเป็นงานศิลปะประยุกต์ประเภทใดตอบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เรามาดูคำตอบครับ จากภาพเป็นงานศิลปะประยุกต์ประเภทมัณฑนศิลป์อีกเช่นกันนะครับ Decorative Art แต่ในภาพนี้เป็นลักษณะของการออกแบบภายในอาคาร จากภาพเมื่อครู่ก่อนหน้านี้นะครับ จะเป็นลักษณะของการออกแบบภายนอก ภาพนี้จะเป็นการออกแบบภายในอาคารหรือสิ่งก่อสร้าง โดยในภาพก็จะมีการเลือกใช้วัสดุสิ่งของเครื่องใช้มาประดับตกแต่งให้เกิดความสวยงามลงตัวภาพต่อไปครับ นักเรียนลองดูสองภาพนี้และวิเคราะห์ดูนะครับว่าสองภาพนี้เป็นงานศิลปะประยุกต์ประเภทใดอ่าตอบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เรามาดูเฉลยกันครับ จากภาพนะครับเป็นงานศิลปะประยุกต์ประเภทพาณิชยศิลป์ Commercial Art จากภาพนักเรียนจะเห็นว่าเป็นลักษณะของการออกแบบภาพโปสเตอร์นะครับ เป็นภาพที่ใช้ในการประชาสัมพันธ์ หรือว่าใช้เป็นสื่อทางการทำธุรกิจนั่นเองนะครับ ภาพต่อไปครับ ลองวิเคราะห์สองภาพนี้นะครับว่าเป็นศิลปะประยุกต์ประเภทใด และเพราะเหตุใด ได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับ มาดูคำตอบกันครับ ว่าจะตรงกับที่นักเรียนคิดหรือเปล่า คำตอบครับ จากภาพเป็นงานศิลปะประยุกต์ประเภทอุตสาหกรรมศิลป์หรือว่า Industrial Art จากภาพเนี่ยเป็นการออกแบบแว่นตาและออกแบบกระเป๋านะครับ ซึ่งทั้งแว่นตาและกระเป๋านั้นถือว่าเป็นลักษณะของการออกแบบผลิตภัณฑ์ สิ่งของเครื่องใช้ที่ใช้เครื่องจักรในการผลิตนะครับ จึงจัดว่าเป็นประเภทอุตสาหกรรมศิลป์นั่นเองและภาพต่อไปครับ นักเรียนวิเคราะห์ได้ไหมครับ เรามาดูคำตอบครับว่า สองภาพนี้เป็นงานประยุกต์ศิลป์ประเภทใด คำตอบครับ จากภาพเป็นงานศิลปะประยุกต์ประเภทหัตถศิลป์หรือว่า crafts นะครับ ซึ่งลักษณะเป็นการออกแบบการสร้างชิ้นงานเครื่องปั้นดินเผาที่มีการผลิตด้วยมือเพื่อใช้สอย โดยลักษณะผลงานก็จะเป็นไปลักษณะของตามความนิยมตามขนบธรรมเนียมประเพณีหรือว่าตามลักษณะของท้องถิ่นนั้นๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน